สวัสดีครับพระสมเด็จที่นำให้ชมองค์นี้นะครับก็เป็นพระสมเด็จยุคปลายเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกตเทโลซุมซึ่งจำลองพุทธศินมาจากพระพุทธรูปยุคสุขโขไทยองค์นี้ธรรมชาติของความเก่าค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแสดงว่าพระองค์นี้ถูกเก็บไว้ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเปิด ไม่ใช่ถูกเจ็บายในหีบลักษณะของเส้นสายต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีค่าปูนขาวขึ้นมานะครับตามซอกแขนตามข้างแขนตามใต้ฐานซึ่งเป็นลักษณะธรรมชาติของพระสมเด็จที่สร้างจากเนื้อปูนหอยนะครับลักษณะของพิมพ์ทรงของพระยุปลายจุดสังเกต อัดนดับแรกก็คือต้องมีเส้นบระคับพิมพ์ด้านขวาด้านบนแล้วก็ด้านซ้ายด้านซ้ายวงการพระเขาเรียกว่าเส้นวาสนาในสมัยก่อนก็มีการโปรโมทกันว่าพระองค์ไหนที่มีเส้นวาสนาสวยๆก็จะเป็นพระที่มีราคาแพงหลักล้านนะครับอันดับที่สองที่จะต้องดูก็คือการนั่ง พายุปลายการนั่งจะเห็นหน้าแข้งซ้ายเล็กคมชัดแล้วก็จะมีพระบาทซ้ายตรงหัวข่าขวานะครับแต่ที่ลืมไม่ได้ก็คือต้องมีเส้นชายจีวรเส้นชายจีวรจะมีเฉพาะพระสุเดจพิมพ์ใหญ่เท่านั้นอันดับที่สามมาดูตรงฐานสิงห์นะครับหัวฐานสิงห์จะเชิดขึ้นทั้งสองข้างคมข,ขวัญบางพิมพ์อาจจะแอนตกทองช้างเล็กน้อยนะครับ อันดับที่4ก็มาดูตรงฐานล่างสุดซึ่งปลายฐานด้านขวาจะตัดเฉียงกว่าปลายฐานด้านซ้ายนะครับอันดับที่5ก็มาดูตรงรองยุบตัวตรงการฐานล่างสุดซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับหัวใจสำคัญในการศึกษาสะสมในยุคปัจจุบันเราจะไม่ดูความเหมือนไม่ดูในเรื่องตำหนิพิมพ์ทรงโดยเอาผระองเดียว มาชี้ตำหนิชี้ความสูงความตำ่ำชี้เส้นสายตรงจุดนั้นจุดนี้นะครับทั้งนี้ก็เพราะว่าจากการที่เรียนรู้กันมาจากความรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์พระสมเด็จที่มีเนื้อปูนเปลือกหอยหเป็นสมหลสมลักในการสร้างจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตลอดเวลาและก็แต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกัน จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกันไปมาดูด้านหลังนะครับเราเจอหลังที่มีลักษณะแบบนี้ก็ต้องเก็บนะครับเพราะว่าเป็นลักษณะของธรรมชาติเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีบิดมีเบี้ยวไม่ได้เป็นเส้นตรงมันทันทัดตามขอบก็มีรอยปี่รอยแยกนะครับตรงพื้นหลังก็มีรอยปูไตรอยหนอนด้น แล้วก็พระองค์นี้เป็นพระที่มีการลงรักมาก่อนนะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดละคังดัดข้างขอบพระศักษาแบบนี้ถือว่าเป็นการตัดขอบด้วยมือเราเห็นร่องรอยของการสไลด์ของก้อนมุนสารที่ปลายตอกปลายมีดเวลาตัดเคลียร์ไปถูกนะฮะ นอกจากนั้นก็ยังมีปูนที่งอกขึ้นมาซ่อมแซมตามรอยปีรอยแยกด้านในหงค์พระก็งดงามเส้นสายสมบูรณ์นะครับไล่มาตั้งแต่ประเกตซึ่งแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็พาสมออกไปพระพักค่อนข้างจะใหญ,ใหญ่เหมือนผลมะตูมนะครับลำคอมีความสูงสอดรับกับหน้าอกที่นูนเด่น ซอกแขนลึกวงแขนบักเป็นธรรมชาติประบาทซ้ายเห็นชัดเจนตรงนี้นะครับเส้นชายจีบอนก็เห็นชัดเจนฐานสิงห์เล็กคมชัดตามตำราฐานล่างสุดเราเห็นลองยุบตัวเป็นแนวยาวชัดเจนอันนี้เป็นจุดที่เราต้องมาพิจารณาพิมพ์ทรงโดยรวมนะครับภาพนี้เป็นภาพพงเต็มด้านหน้านะครับ เป็นพระที่มีเส้นสายสมบูรณ์งดงามธรรมชาติของความเก่าชัดเจนธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทักขยายภาพก็ปรากฏให้เราเห็นเป็นพระที่มีการลงเหล็กไหลเหล็กน้ำพีนะครับแล้วก็เป็นพระที่มีการลงลักมาก่อนถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังด้านหลัง ก็เป็นหลังที่มีความมาตรฐานเป็นหลังกระดานนะครับในวงการพระสมเด็จที่เซียนโปรโมทขึ้นมาจะรชอบหลังที่มีลักษณะแบบนี้นะครับส่วนหลังที่มีสัญลักษณ์ต่างๆเซียนเขาไม่เล่นกันตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกลาแครสูงไปด้วยกันครับภาพนี้เป็นภาพใบหน้านะฮะ เราเห็นร่องรอยของเหล็กเหล็กไหลเงินยวงนะครับแล้วก็เห็นร่องรอยของลักเก่าที่ยังติดอยู่เนื้อหามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสีสันหลากสีในสีเข้มก็ยังมีสีอ่อนในสีอ่อนก็ยังมีสีเข้มจุดนี้เป็นจุดที่เราต้องนำมาสังเกตโดยเฉพาะเรื่องของสีสันนะครับ ภาพนี้ถ่ายเห็นถึงระเกศซึ่งพาดสมออกไปเส้นซมก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับฝ้าขาวๆที่เราเห็นก็เป็นลนักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาสีสันด้านบนออกจะเป็นสีเข้มๆตรงนี้ก็มีสีขาวผสมปนเปกันไปมีทั้งขาวใสขาวขุ่นสีน้ำตาลก็น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนอันนี้เป็นลนักษณะของ ธรรมชาติของพระแท้นะครับภาพนี้เป็นภาพของบริเวณหน้าอกนะครับรักแร้ซ้ายจะบางกว่าลักแร้ขวาเป็นลักษณะของแม่พิมพ์ที่ขาวๆที่เราเห็นก็เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนานะครับตรงซอกแขนก็เช่นเดียวกันปูนที่งอกเป็นลักษณะหนาแบบนี้ ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่นานพอสมควรนะครับภาพนี้ก็เป็นภาพของวงแขนนะฮะแสดงถึงความเป็นธรรมชาติของภาคเก่าสีขาวของปูนในสมัยก่อนก็มีการเรียกว่าเป็นแป้งหลองพิมพ์แต่ความจริงไม่ใช่นะครับมันเป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา จากเนื้อระสมเด็ดข้างในนะครับท่านใดที่ยังติดปากเรื่องแป้งลองพิมพ์อยู่ก็พยายามเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนความคิดนะครับพยายามพูดให้มันมีหลักเวียศาสตร์ภาพนี้เป็นภาพหัวข่าวซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชาจีวรนะครับตรงนี้เป็นเม็ดเล็กตรงนี้เป็นเศษว่านเศษรักนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของเขาขวาตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับเศษบ้านก็ยังติดอยู่ชัดเจนภาพนี้เป็นภาพต่างบัวนะครับตรงนี้เป็นลักษณะุ่มเหล็กนะครับเส้นซ้ายก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสีสันก็หลากสีปะปดกันไปซึ่งเป็นธรรมชาติของภาเก่า ภาพนี้เป็นเส้นฐานบัวนะครับมวลสารประเภทจุดดำจุดแดงก็ยังซ่อนอยู่ในเนื้อนะครับแล้วก็เรายังเห็นพวกจุดสีขาวของผงวิเศษผงพระพุทธคุณด้วยภาพนี้เป็นภาพของฐานสิงห์นะครับตรงนี้เป็นลักษณะของเศษว่านตรงนี้เป็นลักษณะของดินกำแพงนะครับ มีร่องรอยของลักเก่าเีียงติดอยู่พระสุเดชที่มีลักติดอยู่ถ้าเจอก็ต้องเก็บนะครับเพราะว่ามีโอกาสแท้เกิน80%ภาพน,นี้เป็นฐานสิงฝั่งซ้ายนะครับสังเกตดูเส้นสายนะฮะนอกจากมีความพิ้วแล้วสีสันก็ยังมีหลากสีนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุดด้านขวาซึ่งตามแม่พิมพ์จะตัดเฉียงกว่าด้านซ้ายเนื้อพระสุดเด็จที่มีความแท้ความเก่าเวลาเรามองแล้วเราจะรู้สึกว่ามีชีวิตชีวามีมิติมีธรรมชาติที่น่าค้นหาไม่เหมือนภาพปอมภาพเหรียญแบบเนื้อหาจะแข็งกระด้านเหมือนเราดู นขาวดูปูนบัสเตอร์ภาพนี้ก็เป็นหัวฐานล่างสุดฝั่งซ้ายอาฐานจะตัดตรงกว่าฝั่งขวาสีสันก็เป็นธรรมชาติพระเ็ดที่เรียนแบบสีสันจะเป็นโทนสีเดี่ยวแต่พระที่มีความเก่ามีธรรมชาติขององค์พระที่ดี สีสันก็จะปะปนกันไปมีหลากสีที่เราเห็นตรงนี้เป็นลักษณะของลักเก่านะครับภาพนี้เป็นภาพด้านขวาขององค์พระตรงนี้เป็นพื้นคูหาตรงนี้เป็นแขนงขวานะครับก็มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนาแล้วก็เห็นร่องรอยของลักเก่าที่ยังติดอยู่ ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งขวานะครับถ้าให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติของพระสุเด็จที่มีความเก่าแล้วก็เนื้อผ้าที่มีลักษณะพิเศษของเฉพาะเนื้อผ้าสมเด็จนะครับเนื้อผ้าสมเด็จก็ไม่มีพระแบบอื่นที่จะมาเรียนแบบได้นะครับถ้าเรา แยกแยะธรรมชาติของเนื้อผ้าเป็นก็จะมีโอกาสได้ผ้าแท้มาครอบครองบอูชานะครับเวลาส่องไปจะมีชีวิตชีวามีความสดชื่นมีความนึบนุ่มอยู่ในองค์พระแต่ถ้าผ้าเรียนแบบเนื้อหาจะแข็งกระด้างเหมือนเราดูปูนบัสเตอร์ประมาณนี้นะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพเส้น z o มบนฝั่งซ้ายขององค์พระการเปลี่ยนแปลงทางในภาพทั้งในและนอกเส้น z ้มก็มีให้เห็นนะครับภาพนี้เป็นภาพฝั่งซ้ายของอพระตรงนี้เป็นแขนซ้ายนะครับตรงนี้เป็นพื้นคูหาตรงนี้เป็นเส้นซ o o สังเกตดูโทนสีนะฮะไม่เหมือนกัน ไม่เป็นโทนสีเดียวกันทั้งองค์นะครับภาพนี้เป็นภาพด้านหลังเป็นจุดที่เราต้องมาดูนะฮะดูตามขอบตามมุมเพราะว่าพระแท้พระเก่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบตามมุมถ้าองค์ไหนขอบเรียบตึงเป็นเส้นตรงเหมือนมรทัดก,ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค นะครับภาพนี้ก็เป็นภาพตรงขอบทรงมุมที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นนะครับเนื้อก็มีสีขาวขุ่นของปูนที่งอกขึ้นมางอกทับลักษงอกทับมวลสารต่างๆนะครับภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึง ลักที่ลงไว้แต่ยังหลุไดไม่หมดนะครับตรงนี้เป็น,นแพงตรงนี้เป็นลักษณะของเหล็กนะฮะภาพนี้ก็ถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบตามมุมถ้าเราเจอพระสมเด็จที่มีรอยปีรอยแยกตามขอบตามมุมลักษณะแบบนี้ก็ต้องเก็บนะครับเพราะว่าเป็นลักษณะของพระเก่า ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่างซึ่งเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซตรงตำแหน่งนี้นะครับสีดำๆๆที่เราเห็นก็เป็นสีของลักเก่าที่ยังหลุดให้หมดแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทับนะครับตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขายสูงไปด้วยกันนะครับเริ่มจากใบหน้าเฉพาะใบหน้าก็มี สีสันหลากหลายนะครับส่วนมวลสารที่เราเห็นก็มีประเภทหลายๆอยู่ตรงนี้แล้วก็เศษว้านเก่าเศษรักเก่าลำคอค่อนข้างจะสูงนะครับสอดรับกับซะ่อกที่นูนเด่นซอกแขนลึกในซอกแขนก็มีการงอกปูนไม่ใช่เป็นแป้งรองพิมพ์ที่เขาเรียกกันนะครับ เป็นปูนที่งอขึ้นมาอยาาโก่งผ้าความเก่าก็ทำให้เส้นสายมีความพริ้วนะครับการศึกษาสะสมในยุคปัจจุบันก็ต้องศึกษาอิงในหลักของวิทยาศาสตร์หลักของธรรมชาติวิทยาแล้วก็ประวัติความเป็นมา ในการสร้างพระสมเด็จนะครับมีประวัติความเป็นมาที่ระบุได้ว่าพระสมเด็จมีการสร้างเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่4ซึ่งมีวาระสำคัญหลายวาระแต่ละวาระก็สร้างพระจำนวนไม่ต่ำกว่า8 000, 4 0 0ี่พองค์นะครับ ท่านอาจจะสงสัยว่ามีการสร้างกันได้อย่างไงก็ขออธิบายไปว่าเป็นลักษณะของการสร้างเพื่อภาระสำคัญของประเทศสยามดังนั้นคุณน้ำคุณนางทั้งหลายที่มีค่าทาาบริบารก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในการสร้างพระนะครับตระกูลนี้อาจจะ รับผิดชอบในการสร้างพระห0 0่งอมื์อีกตระกูลอาจจะรับผิดชอบในการสร้างพระ5,000ันองก็หลายหลาตระกูลก็สร้างได้ครบจำนวน8ป0 0มสนองนะครับเมื่อสร้างเสร็จก็นําไปให้สมเด็จพระยานโตลุกเสงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คกระยุกขางไซด์กันครับตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังแล้วนะครับอันดับแรกที่เราดูก็ต้องดูตามขอบตามมุมนะครับดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่าจากนั้นเราก็จะมาดูตรงพื้นผิวนะครับว่ามี ความสูงความต่ำไหมมีปุ๋นงอกขึ้นมาไหมนะครับส่วนเนื่องมวลสารต่างๆก็ไม่ใช่เป็นจุดสำคัญในการศึกษาในเรื่องของความแท้ความเจน,นะครับทั้งนี้ก็เพราะว่าพัสุเด็จแต่ละองค์มวลสารก็แตกต่างกันไป ภาะสุดด็จแต่ละครั้งแต่ละพิมพ์แต่ละข่าวมวลสารก็แตกต่างกันไปนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับอย่างเช่นพื้นผิวในช่วงนี้เราเห็นความสูงว่างต่ำชัดเจนเห็นร่องรอยของรักเก่าชัดเจนนะครับ พระสมเด็จที่มีลับเก่าก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จพระละังซึ่งคนโบราณได้คิดวิธีนำเอาธรรมชาติต่างๆเช่นยางไม้น้ำว่านน้ำลักมาคุมองพระไว้เพื่อรักษาเนื้อพระให้งคงทนถาวรออยู่ไปนานๆนะครับ พระองค์นี้ก็บนสารค่อนข้างจะโอเคนะครับที่ไม่ค่อยได้ชี้ชัดก,ก็เพราะว่าไม่ได้เป็นหัวใจสำคัญในการพิพสูจน์ความแพ้ของเคนะครับจุดสำคัญที่สุดก็คือความเก่าเราศึกษาพระสมเด็จที่มีอายุการสร้างเกินร5 0ปี เราก็ต้องศึกษาในเรื่องของความเก่าศึกษาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพด้วยการศึกษาธรรมชาติขององค์พระที่ปรากฏให้เราเห็นตอนนี้เราก็จะลงไปในตรงมุมล่างสุด เพื่อที่จะหยดน้ำยาเช็คอายุขันไซเป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ความเก่าของเนื้อพระสมเด็จที่สร้างโดยเนื้อปูนปะก่อยว่าจะมีความเก่าถึงยุคหรือไม่เราจะหยดน้ำยาตรงนี้นะครับตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุขันไซลงไปแล้ว เป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอยซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จถ้าพระองค์นี้เป็นพระที่มีความเก่าถึงยุคแล้วก็มีเนื้อปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างน้ำยาพิจบดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดปนองค์พระแล้วก็จะมีฟองกาดขึ้น แต่พระพระองค์นี้เป็นพ้าอายุไม่ถึงยุคเป็นพ้าที่ไม่ได้สร้างด้วยเนื้อปูนเบอกหอยเช่นสร้างด้วยเรซินสร้างด้วยปูนปัสเตสร้างด้วยปูนซีเมนต์น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะไม่เคาะอโน่งพ้าจะกระจายไปตอนนี้เรากำลังลงไปดูว่าน้ำยาที่ เาอาหยอดของใบเมื่อกี้จะมีลักษณะแบบไหนนะครับตรงนี้เป็นดินสีเขียวนะครับลักษณะของผิวตรงนี้จะมีความสุขวาต่างชัดเจน ใกล้จะถึงในตําแหน่งที่หยดน้ำยาแล้วนะฮะากกว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดบนองพระแล้วก็มีฟองอากาดขึ้นก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็มีปูนประคอยเป็น ส่วนสมหลับในการสร้างซึ่งตรงกับคำโบราณที่ครูบาจารย์ท่านเรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้นซึ่งหมายถึงพระที่สร้างจากปูนเปือกหอยนะครับเมื่อพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบเช็ดใน้ำยาออกเพราะว่าถ้าทิ้งไ่นานน้ำยาก็จะกัดเนื้อพระทำให้พระมีความด่าง สีไม่เท่ากันหลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้วเราก็มาดูด้านหน้ากันต่อมาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพระสมเด็จที่ผ่านการเช็คว่ามีอายุเก่าถึงยุคนะครับตรงนี้เป็นเส้นซุ้มด้านขวาตรงนี้เป็นเม็ดของคำ องนี้ก็ใช่นะครับประมวลผลองนี้มีทองคําปรากฏให้เราเห็นก็แสดงว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของโภคกรัพย์เนื้อหาบริเวณนี้ก็มีความสูงความต่ํานะครับพื้นที่ส่วนที่ต่ําจะมีปูนงอขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ส่วนพื้นที่ที่มีความสูงก็เป็นเนื้อใสๆแบบนี้นะครับ พระศุดชที่มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนาแบบนี้ก็บ่งบอกว่าเป็นพระศุดชที่มีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็ลักษณะการเก็บก็เป็นลักษณะการเก็บในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นพอสมควรนะครับมีน้ำในการเยอะซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวเร่งในการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพระสมเด็จ น้ำตาลที่เราเห็นก็เป็นลักษณะสีของน้ำรักแล้วก็สภาพแวดล้อมในการเก็บทำให้เกิดสีแบบนี้นะครับถ้าเราตัดปัญหาในเรื่องของราคาพระสมเด็จเลิกคิดในเรื่องของพระราคาหลักล้านเราก็จะศึกษาสะสมได้ง่ายขึ้น ไม่จําเป็นต้องเอาพระไปให้คนที่จะซื้อดูซึ่งเป็นเซียนเขาปฏิเสธที่จะซื้อเขาก็ตีพระของเราโอเคน,นะครับเซียนตีพระเอาโอเคแต่ความจริงพระของเราจะเป็นพระแท้ก็ได้ทั้งนี้ก็เพราะว่ากว่าจะหาขึ้นไปให้เซียนดูเราก็ต้อง หาพระที่มีความคล้ายความเหมือนของเสียนนะครับเมื่อพระที่มีความคล้ายความเหมือนของเสียนจะเป็นพระเกได้อย่างไรเสียนเขาปฏิเสธที่จะซื้อเขาก็ต้องบอกว่าพระเราเป็นพระที่เกผิดเนื้อผิดพิมพ์นะครับเมื่อเราตัดตรงนี้ได้ปัญหาเรื่องพระเกก็ไม่มีท้งนี้เพราะเราไ่ได้ เอา,าเพระไปขายให้เสียนะครับพราจะราคาถูกราคาแพงอยู่ที่ว่าเจ้าของพระมี power หรือเปล่าแล้วก็ลูกค้าเป็นมาเศรษฐีหรือไม่เราเป็นมนุษย์เงินเดือนหเช้ากินคําไม่รู้จักเศรษฐีดังนั้นก็บทโอกาสที่จะขายพระในราคา แพงๆนะครับทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่วาสนานะครับพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เขตุรุซุมเป็นพุทธสินยุคปลายเป็นพระที่จำลองพุทธสินมาจากพระพุทธรูปยุคสุโคไทยนะครับเป็นพระสมเด็จพระละคังธรรมชาติของพระชัดเจน เห็นทั้งความเก่าเห็นทั้งการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตลอดจนวลสารต่างๆก็มีค้อขันใครได้ข้อคอบูชาถ้าเป็นคนที่มีศีลมีธรรมมีทานมีภาวนาชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่นครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ